เอ้าทำไมเป็นแขนกู
ไม่ใช่ ของมึงติดแขนวิ่ง
ปล่อยว่าเรา
มาดิเอาเปล่าเดี๋ยวมึงรอกูกินเสร็จก่อน
เจอหลังเซเว่น หลังเซเว่น เอาแฟนเอา ลูกค้าใหม่มาบ่อยมากเลยนะ
ใครมาเอามึงแยกเอาเองแล้วกัน
บอกมาจัดวันเกิดได้นะ
อืม
เค้กมาจัดวันเกิดได้
ของออมอยู่ไหนเนี่ย
ยัง
เข้าไปดูรูปได้นะคะที่ แอด story ภาษาไทย แอดแล้วก็ story ภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้โห
ไม่กินอ่ะผักชี